ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพในงานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดหางไหล ตำบลมะต้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที กองบุญละ หนึ่งพัน บาท หรือจะร่วมบุญตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนการสร้างโบสถ์มหาอุดหลังแรกของอำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ติดต่อประสานงานได้ที่ พระอธิการเอกชัย อัคคธัมโม เจ้าอาวาสวัดหางไหล โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สี่ สาม หก เก้า หนึ่ง หรือโอนปัจจัยได้ที่ บัญชีวัดหางไหล ธนาคารออมสิน สาขาหนองตม เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ห้า แปด สี่ สาม แปด ขออนุโมทนา ขอพระคุณกับญาติโยมทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เทอญ เจริญพร